ก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมจะไม่ใช่ วันนี้เราก็จะมาสร้าง สามในสี่คนกายสิทธิ์นั่นเองนะ ผมเนี่ยผมพอบ ซึ่งก็มีคุณคนหนึ่งก็คือคุณเอ่อ อี เอส Game ไทยนั่นเองนะ เออนี่ เขาบอกให้สร้างตัวเขาได้ไหม งั้นผมจะตัดลูก จี เอ็ม ออกไปแล้วกันนะทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าลูก จี เอ็ม คือใครอะนะ ใช่ค่ะลูก จี เอ็ม คือทีเล็กฮะ เออ และผมก็ถามเขาไปว่า ได้เลยอ่ะได้เลยอ่ะ เป็นมนุษย์หรือเป็นกล่องผมก็ถามไปแต่เขาไม่ตอบ เอาเป็นเขาเป็นมนุษย์แล้วกันนะ แต่เขาจะตายง่ายอะสิ ผมจะบัฟให้เขาเก่งยังไง เออ ผมจะบัฟให้เขาเก่งยังไงดีผมคิดไม่ออก อ่าเดี๋ยวเอาเขาเป็นหัวหน้าแล้วกันนะถ้าผมค่อยสร้างดีกว่าถ้าเป็นหนึ่งในคนพลังกายสิทธิ์เนี่ย มันจะ ดูแบบกระจอกงอกง่อยไปหน่อยทุกคนเดี๋ยวผมมายังไม่ตัดกันอีกนะผมก็กลับมาแล้วนั่นเองนะ สำหรับคนที่บอกผมว่าอุ๊ยวันที่ห้าพฤษภามันจะมีอัปเดตนะผมบอกเลยว่าไม่ต้องบอกเพราะว่าผมรู้แล้วบอกทำไมกันเนาะเป็นอะไรหรอ โคตรกวนตีนเลย <laughs> โคตรเถื่อน คุณผู้ชมจะรุมกระทืบฉัน มาเอาเพิร์นอันนี้แหละ ตอนที่แล้วเราสัญญากันไว้ว่าเราจะเอาไฮเดีย ไฮเดียกับลูก จี เอ็ม อะ ผมจะสร้างใครก่อนดีนะ ระหว่างหนึ่งลูก จี เอ็ม และสองไฮดรา ผมเอาเป็นตัวที่เคยเป็นตัวของผมแล้วกัน ผมรักไฮด้าผมชอบไฮด้าผม love ไฮด้า ไฮด้าเคยเป็นร่างกายของผม ใช่ไฮด้าเคยเป็นร่างกายของเทพเจ้าสแตมรู้ว่าผมเนี่ยแหละนะ เออ เขาเคยเป็นร่างกายให้ข้าข้าก็ต้องตอบแทนเขาเลย ทำไมปากของท่านมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เออมันต้องขึ้นแบบนี้สิมันถึงจะสวยหน่อย พวกนั้นขึ้นได้ท่านี้ขึ้นไม่ได้ก็มั่ง ไฮด้าเรียกสั้นๆว่าแบบ ผมบอกเลยนะ ผมจะสร้างไฮด้าให้โหดที่สุดอ่ะวงเล็บนะโหดที่สุดในคนพลังกายสิทธิ์เลยนะเลย ถึงที่ผมไม่ปรับเลือดปรับ damage เนี่ยเพราะว่าเครื่องที่ผมปรับเลือดปรับ damage ได้มันคนละเครื่องกับเครื่องนี้นั่นเองนะ <laughs> เอาแม่งหัว เออเอาแม่งความสวยไม่เหลืออยู่แล้ว จอห์นเบียร์ <laughs> จอห์นเบียร์ ไอคิมิโนโตะคิมิโนโตะ <laughs> เขาไทยมามา เขาไทยนะมามา โอคิมิกุโนคิมิโนโตโรโตโร นี่บอกเลยโคตรไทย โคตรไทยและโคตรเหล็กด้วยถ้าผมสร้างเสร็จอะ บอกเลยถ้าผมสร้างอะไรเป็นตัวของผม ผมสร้างโหดทุกตัว ถ้าไม่อัพนะ คือถ้าปาโต้ตัวละครที่มันโหดบางตัวนะคือมัน อัพไว้ซึ่งผมก็ไปสอบถามเจ้าปาโต้มาแล้วไม่ต้องสอบถามหรอก ไม่ต้องรู้ ก็ โอ้โหโอ้โหห่างไฮด้าตูบิดเบี้ยวเลย เอาเพิ่มอะไรดีทุกคน ช่วยคิดกันหน่อย ผมมีช้อยให้เลือก เออเออเอาเฮ้ย มันต่อไปดี แม่งจะแหลกขนาดไหนวะ นี่ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยแหลกชิบหาย นี่ นี่เออมันต้องอย่างนี้สิเท่ๆหน่อย เท่ๆหน่อย คำว่าเท่หน่อยไม่มีสำหรับเทพเจ้าสแตมหรอกนะเขามีแต่คำว่าโคตรเท่ต่างหาก แป๊บนึงนะทุกคนผมเย็นมากเลย ซึ่งอากาศ ตอนนี้แถวบ้านของผมนี่ก็แบบเออนะเรียกสั้นๆว่าพวกเราจะกลายเป็นหิมะกันหมดแล้วนั่นเองนะคือมันเย็นมาก ปากเลยใช่ไหมแม่ทำไมแม่ขำหลายรอบจังแม่ไม่หยุดขำเลย คือแม่ผมนั่นเป็นบ้านั่น <laughs> ไม่ใช่ แม่ผมดูรายการตลกเพลินมากๆแม่ฉันนั้นเป็นคนบ้าค่ะ เจ้ามึงเจอไปสู่กิจสดิดปิดปิดกะลิติดติด มันก็พอใช้ได้อยู่นะสวดนม นมปอลมันไม่เหมือนเพื่อนเขาอ่ะ อันที่ควรเป็นอันนั้นมันก็คืออันนี้นะ งั้นสีฟ้าล่ะ งั้นแม่งไม่ต้องมีแม่มเลย จบแม่ง ของดีหาไม่เจอ นี่ต้องเจอนี่ อ๋ออ้าวผิดด้านอะไร ช่องผมโนคำด่า ช่องผมไม่มีคำหยาบ เพราะว่ามันหยาบจนแหลกเลยไง เออวางยาชิบหายเออโอเคได้แล้วอีกตัวโอเคงั้นอีกตัวหนึ่ง ผมจะเอาให้เหมือนเผ่าปีศาจเลยเว้ย เออผมจะเอาให้เหมือนเผ่าปีศาจมั่ม เพราะว่าที่จริงมันก็ไม่ใช่คนอยู่แล้วนะ แล้วมันก็ไม่ใช่มนุษย์ด้วย มันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่พวกสเกิร์ตอะไม่ใช่เผ่านรก แต่มันคือ สัตว์ในตำนานห้าหัว แต่ทำไมตอนนั้นเขามีสามหัวไว้ไหมโคตรงงเลย เออนะโคตรงงเลย เฮ้ยถ้าเราลองเอาตาใหญ่แม่มจะเป็นยังไงวะ น่าคิดไอ้ที่ไหน แม่งแม่งปิดหน้าปิดตาหมดเลย แต่ตาแบบนี้จะมีไว้ทำไมวะ ทุกคนคิดว่าผมจะเอาขึ้นไปดีไหม แบบขึ้นแบบตั้งอ่ะ เนี่ยขึ้นแบบเนี้ย แบบที่เจ้าปาโต้แม่ง ทำอ่ะเออ เนี่ยทำแบบเนี้ย เออมันต้องอย่างนี้สิลูกรักของข้า ลูกรักของข้า <laughs> ลูกรักของข้าจะไม่มีคำว่าสีแดง แต่ลูกรักของข้าจะมีคำเดียวว่าหัว ตัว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  ทุกคนเขารับไป โอ้ยผมมาแล้ว เอาระเบิดอีกมา ระเบิดบ้าบออะไรสแตมแกเห็นยังไงเป็นระเบิดวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ซึ่ง story เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้านั่นเองนะ สำหรับใครที่อยากดู และอยากเห็น คลิปนี้ ไม่มี spoil ถึงมันจะเว้นวรรคว่าไม่มี spoil แต่ผม spoil ไม่เป็น ผมก็เลย spoil เสียงแทน คือคลิปหน้าบอกเลยว่ามันจะเกี่ยวกับ เออคือผมไม่ได้ถ่ายเตรียมไว้นะถ้ามันไม่เหมือนที่ผมพูดก็ ผมหลอกนั่นแหละ <laughs> ก็คือคลิปหน้ามันจะเกี่ยวกับการเดินทางและก็มีตัวโหดอยู่ตัวหนึ่ง เรียกสั้นๆว่ามันคือตัวประกอบ คือมันโหดแหละแต่มันคือตัวประกอบอะ แม่ผมนี่ก็พับเลยเป็นไงทุกคน ตัวโหดแต่ตัวประกอบ เฮ้ยเอานี่ไหม มันเท่อะ เท่ตรงไหนเฮ้ยเดี๋ยวผมจะสร้างหัวดีกว่า อยู่ไหนวะแม่เมย อ้าว ปักจอนสัน ต้องสร้างนี่ เอ้ยโคตรเท่ โอ้ โหโคตรเท่ อันนี้คือ เทพเจ้าไก่กา นี่คือเทพเจ้าภูมิอันนี้คือเทพเจ้าภูมิในสมัยก่อน และนี่คือเทพเจ้าภูมิในสมัยปัจจุบัน ซึ่งผมบอกเลยนะหนึ่งในสี่คนพลังกายสิทธิ์ทุกคนนะ เป็นพระเจ้าหมดเลย <laughs> ถ้าไม่เป็นพระเจ้ามันคงไม่โหดขนาดนี้หรอก อ่ะผมลองให้เทพเจ้าภูมิ วี เอส ร่างสมัยก่อนตัวเองเลย เล่นเนี่ยตุยเลยฮะ ร่างก่อนตัวเองทุเรศเกินไป ร่างก่อนตัวเองสมัยก่อนแบบ เออนั่นแหละนะ <laughs> บอกเลยยังโหด ผมจะเอาเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เลย เฮลิคอปเตอร์ เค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  เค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  อยู่ไหนวะไม่จะไปด้านไหน เอเกราราเรสอามายู นี่มันปายุทธหรือว่าปายุทธ มันก็คนเดียวกันเหมือนกันบอกว่า ไม่มันต้องเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไม่ดิเดี๋ยวผมไม่ดูเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เป็นไรนะมึงไม่หมุนเลยหมุน เอาจริงนะคือหมุนแต่หมุนช้านะ เฮลิคอปเตอร์เวอร์ชันใกล้พังแน่เลยผมต้องซ่อมสักหน่อยละ เฮลิคอปเตอร์ของข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์พัง เจ้าต้องอยู่กับข้าตลอดไป นี่นี่ไงบินได้แล้ว แม่งยิ่งใส่เฮลิคอปเตอร์เข้าไปแม่งยิ่ง lag ไอ้ที่ไป ทำไปเพื่ออะไร จะแบบให้คนนู้นคนนี้มาสนใจมึงอะ เออเออเออไม่มีอะไร ในใจมึงเกือบตัวตายได้เลยอาจารย์แดง อยู่กับผมอาจารย์แดงกีตาร์จับกู คือแม่ผมนั่นเป็นบ้านะ ผมไปไกลๆแม่ผมดีกว่าแม่ผมนั่นเป็นเบอร์เนี่ย อืมคลิปนี้ใช้เวลาสร้างตัวเดียวแม่งหลายล้านนาที คือเอาจริงตัวพวกนั้นมันไม่ได้โหดเท่ากับตัวพวกนี้ คือถ้าเป็น story แบบนั้นผมสร้างไม่ถึงสิบนาทีหรอกนะห้านาทียังไม่ถึงเลยซ้ำ ผมจะตั้งชื่อ ตัว อันนี้ว่า ยำกุ้งหอย หอยปูปลา อ้าวชิบหายแล้วไม่ตะหัว โหแม่เมยเจ้าวี วีกูดวัตฟักไอวีกูด ซึ่ง ตะกี้ผม spoil ตัวละครที่จะเข้ามาอยู่ใน story มันมาแล้ว อี พี สี่ล้วนๆเลยอ่ะ ตัวต่อไปลูก จี เอ็ม นะ ลูก จี เอ็ม อ่ะ สีสวยๆหน่อยสิเหมือนที่เราเลือกตอนนั้นสำหรับคุณ อาร์ เทพเจ้าปิรุษ ให้ไม่ใช่คุณ E R E S Game ไทยเนี่ย คุณไม่ต้องแบบไม่ร้องไห้นะ ผม นั้นจะสร้างคุณเป็นหัวหน้าพวกนี้ แต่ผมเน้นย้ำนะ เน้นย้ำด้วย ย้ำแบบย้ำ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 เลย ว่าตัวคุณไม่ใช่มนุษย์แน่นอน ใช่ ตัวคุณไม่ใช่มนุษย์ และไม่ใช่พระเจ้า ผมก็ยังไม่มั่นใจ ว่าคุณจะเป็นตัวอะไร ว่าคุณจะเป็นตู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  ใช่แน่ๆฉันคิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆพอวิ่งเข้าไปแค่อ้าวยัดแม่คนใช่ อิลโลโซโบโดเบนิคราย นี่มันควายหรือว่าไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่นั่นงาเวนตู ไปอยู่นั่นตบขนาดในรูไป ไปอยู่ตูจะโดนจับตอนไหนก็ได้ลุงตูนั้นควบชีวิตเล่าไว้ ไปอยู่นั้นมีแรงกล้า มีจิตสังหารเหมือนคนบ้าคลิปนี้จะโดนแบนไหมวะก็คิดต่อไปว่าจะไม่นะ ร้องเพลงกลางลุงตู่ เอ้ยเอ้ยโซโลบะโลบะ บะโลบะอืมเย่ ผมไม่ใจไม่ออกอ่ะเออ มึงไปตายไปไอ้ ไอ้ลูก จี เอ็ม ที่แม่งไม่มีวันตาย ใช่ทุกคนก็น่าจะได้ยินนะนะเพราะทุกคนไม่ได้หูหนวก ไม่ได้ผมจะบอกอะไรเบาๆนะ ถ้าคุณได้ยินหมายความว่าคุณฉลาดนะ เออถ้าคุณได้ยินหมายความว่าคุณฉลาด ถ้าคนที่ไม่ได้ยินก็เออนะจะฉลาดน้อยหน่อยอะนะแต่ไม่ได้ฉลาดแบบเท่าคนที่ได้ยินที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นเอง เอาจริงนะตุ่มก็ไม่ได้พูดนั่นแหละนะใครวนกลับไปดูขำขี้แตกเลยนะ ใครบอกว่าได้ยินก็คือคนนั้นเลยนะ ใช่ฮะจะเอาตัวเองเป็นเด่น <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้พูดถ้าเขาได้ยินผมก็อึ้งอ่ะ <gasps> มันพระเจ้าเหรอวะเนี่ยฟังที่ถูกคิดในใจได้อ่ะ <laughs> เพราะว่าผมที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในใจนะ ถ้าคนได้ยินก็แบบ ผมนี่พูดในใจนะ ไอ้เหี้ยแม่งพระเจ้ามาเยือนโลกเลย พระเจ้าของแท้แล้วพวกตูไม่ได้พระเจ้าของแท้หรอกนะ พวกตูคือพระเจ้าของจริงอะ ลูก จี เอ็ม เอาจริงนะคะไม่ต้องแต่งแกเพราะแกก็แบบเออเทพเจ้าเลยนะลูก จี เอ็ม เอ้ย ลูก จี เอ็ม ลูก จี เอ็ม หัวหนักหรือไง คนแบบ เออคือผมอาจจะเป็นคน เออ ไม่เป็นไร เฮ้ย เอานี่ไหม missile พ่นไฟ น่าคิด ใครมาแย่งไอเดียตูตูจะต่อยหน้าคนนั้นเลยนะ เพราะว่าไอเดียเนี้ยตูเพิ่งคิดเอง ใครบอกว่า ไปก๊อปช่องนั้นมา ไปก๊อปช่องนี้มา ต่อยเขาให้แม่มไอ้ชิบหาย ซึ่งใน บี เอส จี นะที่ผมให้ลิงก์โหลดไปนะ มันก็จะมี mod เอ่อกอซิล่าด้วย ซึ่งมันไม่ได้มีกอซิล่านะ มันมีพวกชินกอซิล่า แต่ผม ผมบอก <coughs> ผมหายใจไม่ได้ ผมบอกไว้คำหนึ่งนะ ถ้าคุณจะเล่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเฉพาะรุ่นอะไรนะ เพราะว่าของผมนี่ก็รุ่นแบบ เออนะ รุ่นร้อยล้านปีที่แล้วอะนะ ไม่ถึงไม่ถึงสิบปีด้วยซ้ำ พี่ตูแม่งอายุเท่าไหร่วะ แกอายุเท่าไหร่อ่ะ เอาไม่ตอบ แต่พี่ผมเป็นใบฮะทุกคน เออคือไม่ต้องแปลกใจนะพี่ผมเป็นใบฮะ <laughs> เป็นใบเป็นใบจะด่ากูได้ฮะทุกคน นี่ ทีเล็กถ้ามีอะไรจะถามเจ้าเลย เจ้าอยากได้ของไฮเทคไหมที่ตาตัวเองอะ อะไรอะ อยากได้ไหมล่ะ โอเคงั้นเอาไประเบิด แม่งตาโคตรเหี้ยไอ้ที่พ่าย อ้าวแม่งไม่ปิดตา ตาเป็นไรทีเล็ก ไม่ใครปิดตาเหรอ เป็นพระเจ้าเหรอทีเล็ก ใช่ไหม หรือว่าเองจะเป็นชายคือลูกทีเอฟ คลิปนี้น่าจะใช้พื้นที่เป็น พิมพ์สปูสปิดสปาร์ได้กัน คือผมเป็นภาษาเขมรนะ สปุ๊บ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันแบบไม่เท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบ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 าย